สวัสดีครับเพื่อนรักนาก,การเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์อรแพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นั่นเองครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนแอะมิโนโนะครับและไคโตซานโอลิโกแซคคายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจที่สำคัญครับสารปร,ปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งนี่คือ3เกลือสูตรใหม่ วันนี้เราอยู่ที่หมูน่หนึ่งครับบ้านท่าโสมตับลนท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับทุเรียนพันธุ์หมอนทอง130ต้นอายุปัจจุบัน9ปีเธอเริ่มใช้ตั้งแต่อายุเขาได้ประมาณ6ปีแต่เธอนั้นครับเป็นมือใหม่หัดขับก็ว่าได้เพราะได้มรดกตกทอดมาจากบิดาแล้วเธอก็เข้ามาทํา เธอเลี้ยงกุ้งครับแต่พอมาทําสวนเธอบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยต้องมาศึกษาใหม่มารู้เรื่องใหม่แต่เธอก็บอกว่ามั่นใจว่ามันใช้ง่ายใช้ง่ายและที่สำคัญครับเธอบอกว่าไม่ต้องเติมอะไรก็ใช้แค่นี้ก็พอแต่ถ้าเติมก็เติมได้ง่ายผสมได้ง่ายสามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสักขีสโมสรน,นะคะอาจารย์โอ้ยบอกชื่อก่อนเลยค่ะนี่คือเจ้าของสวน สักขีสมสออีกท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับปรานอมนิยมการค่ะชุดพี่หนิวค่ะพี่หนิวครับทำไมถึงพาผมมาสวนของพี่สักคีแห่งนี้ครับอยากให้ไปดูความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนคือพี่ขียเป็นเพื่อนเขาทําสวนทุเรียนไม่เป็นเลยเลยบอกลองเปิดใจใช้คู่หไหมเขาก็เปิดใจใช้ซึ่งเป็นสูตรดังเดิมเขาก็พอใจเนาะแต่พอมาเป็นสูตรใหม่เนี่ย ก็ทดลองใช้กันมาหลายเดือนแล้วค่ะเขาก็พอใจซึ่งมันละลายง่ายต้นไม้สมบูรณ์ดอกดกเลยรเงี้ยพี่ขีครับตอนที่ได้มรดกมาใหม่ๆนั้พี่ขีมีความหนักใจอะไรกับสวนแห่งนี้ครับเราอ่ะไม่รู้จักต้นไม้ฮะพอเรามาเห็นแล้วเราก็มองสภาพภายนอกแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนยอดมันมันไม่มีใบ,รบเราก็มองแล้วไม่สวยงามในสายตาเราอะฮะพอได้มาปุ๊บ ก็ต้องมานั่งศึกษาใหม่แล้วก็ทําให้เจอกับพี่หนิวถูกไหมครับหลังจากนั้นอะอะไรเป็นสิ่งที่ทําให้เราเปิดใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้มาเลยว่าก่อนหน้านั้นเขาใช้อะไรกับที่นี่ก็คือพี่หนิวเขาจะพาไปเที่ยวทัวร์สวนของเขาฮะใบเขาเป็นยังไงยอดเขาเป็นยังไงลําต้นเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยะอาจารย์พอเราเห็นแล้วเราก็พึงพอใจเราก็เลยลองมาใช้ของเราดูฮะคือเขาก็บอกเราว่า มันใช้ง่ายลดต้นทุนแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราไม่ต้องไปเอาสารเคมีทั้งหลายแหล่มาผสมใช้เนี่ยสตัวคือไคโตซานกับซองวนแพนเนี่ยสอย่างแล้วก็ผสมยาลายยาฆ่า,า,มาแมลงตามฤด,ดูกาลเนี่ยตามที่วันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์พอเราดูแล้วเนี่ยนั้นเราเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงชัดที่สุดเราเราใช้เราจะพ่นประมาณ7วันถึงสิวันครั้งอาจารย์พอเราพ่นสักประมาณเดือนเราจะเห็นเลยว่าใบจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเขียวหนาขึ้นอะไรเงี้ยอาจารย์ลองจับใบดูถ้าเราหักๆม้วนๆอย่างเงี้ยใบมันจะไม่ กราบอาจารย์มันก็เป็นอย่างงี้เขาว่าค่ะและสวนแห่งนี้นี่เราทําสารหรือทําอะไรหรือเปล่าครับตาอ๋อไม่เคยทําสารเลยอาจารย์เหรอครับค่ะนี่ธรรมชาติล้วนเลยธรรมชาติจริงๆเลยค่ะอาจารย์โอ้แต่เราเองก็มีความรู้สึกกับ การเป็นธรรมชาติอย่างนี้เพราะเราเราก็ห่วงเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องสุขภาพเราเวลาเราเข้ามาดูสวนอะไราเงี้ยฮะถ้าเขาใช้สารเคมีอะไรเงี้ยมันก็อันตรายกับเราโดยความรู้สึกของเราเราเน้นออร์แกนิกอยู่ <c oughs> แล้วตอนนั้นนะ่ะตอนที่เข้ามาไอ้ร้อยสามสิบต้นเนี่ยมันอายุประมาณ6ปีถูกไหมครับ <c oughs> ตอนนั้นนะ่ะพอเราใช้สูตรเดิมนะ่ะผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างครับมันผลผลิตมันก็เหมือนว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นนะอาจารย์รูปทรงของต้นไม้สวยสวยรูปทรงสวยค่ะแด้น้ําหนักดีค่ะตอนนั้นพี่ขีภูมิใจขนาดไหนครับกับผลิตภัณฑ์เรามาถึงแลล้้้วก็ใใชสสิิ่งงนีเยภูมจดร ไม่เคยใช้ย่างอื่นมาก่อนนี่ฮะอาจารย์มันก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ว่าภูมิใจขนาดไหนเปิดชีวิตมาก็เจอสวนที่คู่หูเลยคู่หูเลยนะครับพี่หนิวครับขนาดนี้บริษัทก็ได้มีสูตรนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้งเวอร์แพนอะมิโนนะครับแล้วก็ไคโตซานออริโกแซคลายเนี่ยนะครับใช้งานหลายไวเราได้ใช้มาสักกี่เดือนแล้วครับก็น่าจะประบาณสัก5เดือนได้คร่าวๆตอนนั้นเอามาใช้แล้วเนี่ยทุเรียนเราเป็นอะไรอยู่ครับชงน้นไหนว่าเป็นช่วงทําดอกเป็นช่วงช่วงทาอะไรหรือเปล่าช่วงทําใบช่วงทําใบใช่ไหมทำใบค่ะ สูตรใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไงจากเดิมบ้างครับโอใบมันก็จะแตกดีมากเลยอาจารย์แตกตามตามอมนนี่ของมันนะถึงเดิวมันก็แตกถึงเดิวก็แตกก็ของเราว่าเราใช้โดยคิดว่าพ่นลงดินเดือนละครั้งด้วยอาจารย์แล้วก็พ่นภายนอกต้นไนทรงพุ่มอะไรอย่างเงี้ยคะครั้งแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเอ้ใบใหญ่มันจะออกดอกไหมกังวลมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็มาเองค่ะโดยที่ไม่ทําสารเลยก็ยังพ่นเท่าเดียวเหมือนเดิมนะคะอาจาราย์ใบยังใหญ่อยู่เลยใบยใหญ่เลยนะฮะพวกกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้างครับก็ดูอวบขึ้นนะอาจารย์พอใจกว่าเดิมไหม พอใจมากค่ะอาจารย์ชื่นใจค่ะผมพูดแทนเนี่ยไม่ใช่เลยนะ,ะเพราะดูจากสีหน้าของพี่ขีคือหน้าชื่นใจอะ่ะคือถ้าคนละทมทุกข์ก็จะแบบก็ออกอ่ะก็ออกอ่ะแต่อันนี้ก็ออกดีอะไรเงี้ยแววตาบ่งบอกว่ามีความสุขกับที่เราเข้ามาทําแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเองนั้นนะครับเข้ามาจับงานก็เพิ่งเป็นผู้ที่จะเป็นเศรษฐีทุเรียน เมื่อ3าปีกว่าๆนี้เองถูกไหมครับแล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์หลายครั้งที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันผสมรวมกันกับพวกเคมีพัน์ธุต่างๆไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ย ตอบโจทย์ไหมครับคู่หูครั้งนี้อ๋อตอบโจทย์ค่ะอาจารย์เพราะว่าของเราเนี่ยสามารถผสมพวกพวกไวออยโซยาออยอะไรอย่างเงี้ยฮะ,แล,ะแล้วก็เป็นพวกเคมีก็ได้แต่ของเราก็ไม่ได้ผสมเคมีแต่เหมือนเพียงแต่ว่าเราอะสามารถใช้ยาฆ่า,มาแมลงหลายๆตัวแล้วก็ผสมโซยาออยไปได้่ะอาจารย์ก็ถือว่าสบายขึ้นซึ่งครั้งก่อนนู้นน่มันผสมไม่ได้เขาต้องแยกเลยคือแม่งนั้นเราก็จะเสียค่าแรงเพิ่มขึ้นอย่างนี้เราผสมทีเดียวแล้วก็พ่นครั้งเดียวเสียค่าแรงครั้งเดียวค่ะอาจารย์ก็ถือว่านอกจากลดต้นทุนด้านของแรงงานลงไปด้วยถูกต้อง้รแลวกก็า ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงพืชเนี่ยก็ทําให้เรามีความรู้สึกว่ามันง่ายถูกไหมครับไม่ต้องขั้นตอนมากดังนั้นวันนี้สิ่งที่เห็นก็คือดอกที่ออกมาเป็นการชื่นใจในระดับที่เรียกว่าระดับที่สองเดี๋ยวถ้ามีผลอีกก็เป็นระดับที่สามะระดับที่4ก็คือเก็บเกี่ยว ถูกไหมครับตรงนั้นน่ะก็เพิ่มพูนิกำลังใจกันขึ้นไปเลยทีเดียวเออแล้วได้ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินไหมครับก็มีใช้หญิงเกษตรนะปุ๋ยหญิงเกษตรใช้ฮะใช้ด้วยใช้สามเกลือเลยใช่ไหมแล้วหญิงเกษตรนี่เราเห็นความแตกต่างยังไงครับก็ดูดูดูรากเขาก็ดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะความสมบูรณ์ดูได้จากอะไรครับก็ปลายรากของเขาอ่ะมันจะมันมันแดงมันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ในฐานะที่พี่ขีนะครับเป็นผู้ที่ชื่นชอบชื่นใจกับผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรม3เกลือสูตรใหม่เนี่ย อยากจะบอกเพื่อนพ้องยังไงครับก็อยากจะแนะนํานะคะในฐานะเกษตรกรมือใหม่การที่เราใช้คู่หูมันง่ายเลยจบเลยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นใบเป,นนเ,ปนนเป็นลําต้นเป็นดินเป็นรากเราจะทําดอกทําใบได้ทั้งหมดเลยค่ะจนกระทั่งจะเป็นผลเนี่ยเราก็สามารถฉีดที่ผลได้ทุเรียนที่เก็บเกี่ยวมาปีที่ผ่านมามันก็ลูกสวยน้าหนักกําลังพอดีแล้วก็หนามสวยก็อยากจะเรียนเชิญเข้ามาใช้แล้วก็ใช้คือมันมถูกด้วยฮะพูดง่ายๆสําหรับคนที่ใช้ไม่เป็นก็ใช้ได้เลย <Fonda S 2> มันเป็นชีวภาพด้วยค่ะเท่านี้ก็ถือว่าสรุปโดยครบถ้วนนะครับทั้งเป็นพลังกายพล ังใจให้กับมือใหม่ทุกท่านที่สําคัญครับเมื่อมีจํานวนมากมันลดทั้งต้นทุน <ฮะ S 2> แล้วก็เพิ่มผลทั้งผลผลิตไปด้วยนะครับ <ฮะ S 2> พี่หนิวครับพี่หนิวอยากจะบอกใครไหมครับว่าวิธีการที่จะใช้แล้วก็สามารถอยู่กับเวอร์คลาสได้อย่างไรเรียนเชิญครับ ก็อยากเชิญช่วยให้เปิดใจลองใช้ใช้เต็มที่ใช้ให้มั่นใจเดี๋ยวต้นไม้ก็จะบอกเองค่ะแล้วพระท่านเขาอยากจะแบบอย่างอื่นๆมันแพงน่ะในฐานะพี่หนิวเนี่ยอยากจะบอกเขาไหมว่าเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกไหมหรืออย่างไรเชิญบอกได้ครับถ้าอยากลดต้นทุนนะคะก็สมัครสมาชิกเวลานี้ยังมีโปรปีใหม่ล้างแถมอะไรอย่างเี้ลยครก็ถือว่าพูดจากหัวใจครับดังนั้นการที่เราใช้หัวใจพูดนั้น มันมากกว่าเสียงอันดังที่ส่งไปครับเพราะนี่คือความจริงที่ทุกครั้งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความจริงนั้นมันก็คือความจริงจริงๆแล้วความจริงนี้ครับมันสามารถทําให้ท่านเปลี่ยนชีวิตจากเกษตรกรที่ลําบากยากแค้นในการทําการเกษตรก็สามารถเพิ่มพูนกําไรได้สําคัญครับเพิ่มพูนกําไรแล้วชีวิตเราปลอดภัยเพราะมันปลอดภัยมันเป็นอินซี สิ่งนี้คือเ้ืองขีดเส้นใต้สําหรับชีวิตนักการเกษตรวันนี้เรามาในการที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษต,ตกค้างครับที่สําคัญอีกครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเพราะผลิตภัณฑ์ใหม่สูตรใหม่ปรับใช้กับเกษตรกรทุกคนครับหลายท่านครับเมื่อของดีอย่างนี้ก็มักจะมีผู้เรียนแบบที่สําคัญเรียนแบบเสมือนเลยนะครับแต่คุณภาพไม่เหมือนครับเพราะคุณภาพก็คือสิ่งที่ตัวจริงเท่านั้นที่เขาจะบอกว่าคุณภาพของเขานั้นใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจจริงๆ คือความยั่งยืนทางการเกษตรและว,วันนี้มีเกษตรยั่งยืนและทั้ง2ท่านนะครับขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปะติดตามผลการทํางาน,นของ3เกลอ w ว r l d p แพนะครับสูตรนวัตรกรรมใหม่ให้กับทุกท่านได้รู้ว่าเมื่อเป็นของจริงต้องเป็นของจริงเท่านั้นครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ